เรามาเก็บกันเลยครับลุงแสงจะเป็นมือสังหารนะครับลุงหลอดจะเป็นมือภาคนะครับ งัดขึ้นมาแล้วนะครับ ว้าวเป็นไงครับ นี่เป็นครั้งแรกที่แบบลุงหลอด ใส่ถังเลยนะครับ กำลังขึ้นเลยครับ เมื่อเช้าคงยังไม่ขึ้นนะครับ <laughs> เนาะดูลักษณะเพิ่งพ้นดินมาหมาดๆเพราะว่าเมื่อเช้าคนเยอะมากนะครับเขาก็ไม่มีใครได้เขาก็กลับไปหมดแล้วนะครับ ส่วนกลับไปก็มีแต่แบบว่า โอ้ขายาวมากโอ้ ดอกอย่างสวยครับ นี่
ขาดของอะไรใส่แล้ว ห้องรถกาน่ะแต่ว่าอย่าห้องอย่านกกดห้อง
<laughs> นึกกดทองเป็นไง
อืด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 
เอาอึดอึดหมายถึงภาษาไทย <laughs> สายสันอึดอึดหมายถึงไม่มีนะครับหายากนะครับอึดอึด โอ้โหนี่ แสงเขี่ยเจอ กำลังแทงขึ้นมาแล้ว นี่แหละครับถ้าเราหาไม่เจอคนต่อไปก็จะเห็นแบบว่าเล็มขี้เก่านะครับผม ขี้เก่านี่ไม่ใช่ว่าขี้ใหม่ขี้เก่านะครับมันเป็น <laughs> คำเปรียบเทียบว่า เขาเอาไปแล้วครับ
มันอันเป็นดินใจมันน่าจะถอนได้นะ
สับ โอ้โห เหมือนจะไม่มีนะครับ ลุงแสงเจอดินแบบนี้เขากลับบ้านเลยนะครับ <laughs> เขาไม่ไหวครับดินแห้งขนาดนี้มันจะขึ้นมาได้ไงครับ
มันบอกหัวขาด
แต่ว่าลุงหลอดมั่นใจว่ามันมีคือเพราะว่า
ดึงงาใหม่ออก
มันอบอ้าวมากเลยครับอยู่ในนี้ครับอบอ้าวจนแบบว่า
แต่มันเป็นดินทรายมันก็จะถอนง่าย เพราะว่ามันมันหลัดหลักของมัน ถึงงาไม่ว่าก็ได้ขาดหัวขาด
เสียง
เป็นว่าเงาไป
เสียงรถมาแล้วครับ เสียงรถมาแล้ว
มันมากกับตีของมือเราเราไม่ไม่อยากตรงที่เรา
<laughs> อย่ามาหยาดจะตี
อืม
<laughs> ตีข้อมือเลยนะลุงแสงบอก รถมาแบบถ้าจะมานี่แย่งนี่ตีข้อมือเลยนะครับกว่าจะหาเจอนะครับ <laughs>